อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงมีหน้ามา เบื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ ใครจะเตือนเหมือนคนอยู่อยู่ ตามัวมืดมองไม่เห็น สุดท้ายต้องเจ็บ โอ้กรุงเทพฟ้าใส แสงไฟสว่าง แต่หนทางมืดมน เจอแต่คนรวยรวยหน้าตาสวยมากมี เจอแต่คนดีๆ ไม่เห็นมีเลยสักคน ขณะนี้ พาน้องมาเที่ยวนะคะ นานๆจะออกจากบ้าน มาดูความเงียบเหงา ที่ไหนๆก็เงียบ โอ้ย น่าเห็นใจเนาะ เศรษฐกิจพังหมด ไวรัส ตอนเนี้ยมันมันไม่แตกต่างกัน กับสงครามโลกเลยอ่ะ กระทบไปทั่ว หึ ไปไทยในโบสถ์บ่
เขามาเมืองกับย่างเขาไปในโบสถ์เป็น สิริมงคลตัว
เอ้า อัน มองใดฮึมองอัน เด็กน้อยเหี่ยวแหม เอ้ยอยู่ข้างๆนี่เนาะมองเด็กน้อยเหี่ยว อิหยังก็
เขาบ่ให้มาอยู่ อ๋อนี่ที่โบสถ์เขาเป็นสิที่เขามาข้างใน เอา
<laughs> ต้องขึ้นไปเบิ่งข้างเทิง
บ่ไปแล้ว ทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเด้อเขาของ
เดี๋ยวให้ลองย่างไปทางพุ่น โอ้ย ไปทางพุ่นมันถนนใหญ่เด้น่ะ บ่มีหยัง
อืมสิบ่ได้หลายกูลงข้างล่าง
ไป บ่มีหยังน่าสนใจ พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจัง แต่จึงภูมิใจ อนิจจา คัง ทนไม่ได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องขยายขึ้นมา นางดาวเรือง นางแววดาว สิ้นสดหมดสาว กลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองโดนในหนุ่มแซวมา เอ่ย เรียกอีมาดาวโรย มาซื้อไปให้บอกคำนู้นน่ะ
บ่
เท่าไหร่วะน่ะ
เอาอันนั้นดอก เอาอันนั้น
โอเค
ไป
มันมืด
ทุ่มหนึ่งดอก
อืม
เพราะป่านนี้นี่นะ หมู่หนวด เป็นอัน พวกขอทานเดี๋ยวโตนเขา
อือฮึ
ก็เลยจกเงินในกระเป๋าให้มีสามสิบ
อือฮึ
ก็เลยให้มันสิบบาท สิบยูโร
อืม
มันก็เลยว่าโอ้ยฉันขอเติมอีกแน่ ก็เลยให้ไปยี่สิบขอแบ่งสิบคืน <laughs> ตั้งแต่นั้นมาบ่ให้จ้า
อืม
เที่ยผัวก็เลยว่าเวลาให้ต่างคนน่ะอย่าไปจกกระเป๋าตังค์เขาเห็น มันก็ว่าก็มันมีตังค์อยู่แค่นั้นสั่นว่า
อือฮึ
จกให้เขา นี่เขาเดียว เนี่ย เห็นยอดเลย ไปยืนท้ายหันเห็นบ่ อยากได้ยอดโบสถ์
อืม
อืม
งาม
เอา
ได้แล้วเดะล่ะ
ก็บ่อยากใส่แมสไปเก็บไว้เบิ่งเนาะ
เออ นั่นล่ะอยู่ในนี้
เนาะ
โอเค
เห็นยอดบ่
เห็น
ไปย่างเร็วๆ
ไปทางนี้เดะเนาะ
อืมเห็นบ่ไฟย่อยๆของเขา มันมีไฟมันก็สิงามเลยเนาะโบสถ์เนาะ
แม่น
ค่อยเห็นแต่อันนั้นซื่อๆเออ
อันนี้มืดโพด
ค่อยเห็นแต่โบสถ์ความมืดบ่เห็นความแสงสว่าง
ปกปกติทุกปีมันมีหลายสีเดะ สีฟ้า สีเหลือง สี
ถ่ายอันน้ำตกกันนะ
กลับบ้านนะคะ ตอนนี้ นี่ไฟนี่สวยดี
มาฟัง
หึ
อ้าวโบสถ์อันนั้นมันคือโบสถ์หัวกุดคือแมคเคลนแท้ ที่มีธงชาติเบลเยียม
อืม ที่จริงมันมีโบสถ์ตั้งหลายโบสถ์
โบสถ์เฮ็ดบ่แล้ว
เขาขายหยังวะ
เอามาคนบ่
อืม
อุ้ยอันนี้แหมคืองามแท้ ถ่ายเอาจักหน่อย
เอ้า
ถ้ายางมาซอยใดมาซอยหนึ่งมาซอยหนึ่ง
นี่เด้
ฮะ
นี่ หวัดดีไอ้เขียบ
ซอยซอย
พาน้องมาเที่ยวพี่ สำบายดีบ่ คิดฮอดเด้อ หวังว่าอนาคตคือสิได้เจอกันเนาะพี่น้อ กำลังย่าง สิไปขึ้นรถไฟเมือบ้าน
เอาอากาศจักหน่อยนะ
หึ
มีโบสถ์เก่าจ้ะ
อืม
บ่หนาวมือ
เลี้ยวซ้าย
อยู่บนเจ้าเขาคือใส่อันรถอันแนวนี้หลายแท้หือแนวนี้โอ้ยว่าสิมาโบสถ์เบิ่งความแสงสว่างแล้วเบิ่งมืดอื้อคืออยู่นี่
อือ <chuckles>
บ่เห็นหยังโลดบ่เห็นฮอดหน้าคน
อืม อืม ถ่ายรูปก็บ่งาม เราสิไปแมคคาเรนหรือว่าเราสิไปเลอเวิน
ก็สิไปแมคคาเรนตั่วไปเลเว่นก็สิไปท่ารถอั่นเป็นชั่วโมงอีก
อืม
เป็น เบิ่งดูล่ะ
นั่นเด้เลอเวิน
Spoor één, de I C-trein naar Brussels Airport Zaventem en London van negentien uur
เลอเวินจักชั่วโมง เอ่ อ สามสิบสองนาที
นี่แหล้วเลอเวิร์น
negentien, spoor één. Voie un, le train I C à destination de Brussels Airport, Zaventem et London de dix-neuf heures dix-neuf, voie un.
สิบหกนาทีนี่แหล้วเลอเวิร์น มันจักนาที มาแล้วไป แล้ว
Gleis eins, der I
ไปแล้ว
C-Zug nach Brussels Airport Zaventem und London, planmäßige Abfahrt neunzehn Uhr neunzehn, Gleis eins.
แมคคาเรนเห็นบ่ แมคคาเรน ปกติมันมันสิสายอันทเวิร์ปเด้
Track one, the seven nineteen I C train
เหรอ
อา
to Brussels Airport Zaventem and London, track
ต้อง
บ่แอน
one.
ไปเบิ่ง
บ่แอนมีอันแต่ว่าเพิ่นมีแต่บรัสเซล
ไปเบิ่งข้างล่าง
Spoor twee, de I C-trein naar Gent, Brussel en Knokke van negentien uur twintig, spoor twee. Reizigers naar Aalter worden verzocht in te stappen in de eerste vijf rijtuigen.
Voie deux, le train I C à destination de Gand-Saint-Pierre et Knokke de dix-neuf heures vingt, voie deux. Les voyageurs à destination d'Aalter sont priés d'embarquer dans les cinq premières voitures.
นั่นเด้ แมคคาเรน
ใส่ Airport London
ตื้อหนาวพะนะ
อืม
แมคคาเรนนั่นตื้อหนาว
เอามันแล่นไปตื้อหนาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮามาเฮามารถอัน
อืม
เอ่อบรัสเซลโครส
มันผ่านแมคคาเรนบ่
มันคือภาษาแม่มันอีหยัง อันนี้นะ ต้องถามพ่อใหญ่นี่นี่เด้นี่นี่นี่มันก็เขียนตื้อหนาว
อืม
ถามเบิ่งอัน เฮาเฮาไปแมคคาเรนเฮาเฮาไปนี่มันมันมันต้องถึงแมคคาเรนก่อนมันค่อยไปตื้อหนาว
นั่นเลเวน สิบเก้าสามสอง
มันต้องไปแมคคาเรนก่อนสิบสิบเก้าสามสิบแปด เบิ่งแถวนี้ดู แม่มันสองภาษา ภาษาฝรั่งเศส อันทวาเปิ้นเอสเอสเซน
กันดีๆนี่นี่นี่อ้ายมันหายไปแล้ว ที่มันบอกว่าไปอันทเวิร์ป นี่ S ห้าพะนะ
สี่สิบห้าอันนี้มันหวานเย็น ว่าอันติเอสน่ะนะหวานเย็นยามใดสิฮอดอ่ะ
มันต้อง
ต้องเบิ่งพุ่นทุ่มสามสิบ ต้องเบิ่งล็อกนี่
โอเค ไปแล้วเด้อ
เพราะว่าไปลงแมคคาเรน
ถ่ายเล่นๆซื่อๆดอก
นี่ทุ่มยี่สิบสี่